สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราทำข่าว Erling Haaland ไปเท่านั้นแหละครับผมวันที่ลงข่าวเท่านั้นแหละ โอ้โหแมนซิตี้ประกาศ official มาเลยนั่นเองครับ ซึ่งเรียกได้ว่าดีลจริงๆเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยได้ค่าตัวถูกกว่าค่าที่ตกลงกันไว้เยอะเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าแมนซิตี้นี่ดีลเก่งมากๆนะครับในวันนี้เองเนี่ยก็เลยจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมว่าดีลของ Erling Haaland เนี่ยสรุปแมนซิตี้จ่ายเงินไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทำไมแมนซิตี้ได้ถูกจังอันนี้ก็พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วเนาะมาวันนี้เรามาสรุปดีลกันดีกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในดีลนี้บ้าง ตัวของแมนซิตี้นะครับผมสามารถตกลงกับทางโบรุเซียดอร์ทมุนด์ได้นะครับด้วยค่าตัวเพียง 51.1 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับผมหรือว่าตีเป็นเงินยูโรเนี่ยก็ประมาณ 60 ล้านยูโรพอดีเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมไม่ใช่เงินทั้งหมดที่แมนซิตี้จะต้องจ่ายให้กับทางดอร์ทมุนด์นะครับแต่นั่นนะครับผมยังไม่ใช่เงินทั้งหมดที่แมนซิตี้จะต้องจ่ายนั่นเองนะครับเพราะว่ารวมทุกอย่างในการทำดีลนี้ให้เกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับผมแมนซิตี้จะต้องเสียเงินทั้งหมดประมาณ 85.5 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้รวมค่าตัว 51.1 ไปด้วยแล้วก็มีค่ายิบย่อยอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเอเจนต์ค่า signing bonus นะครับผมแล้วก็ค่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับรวมกันเนี่ยก็บวกอีกประมาณ 30 กว่าล้านปอนด์เลยนะครับซึ่งมันก็แพงกว่าไอ้ค่าทั้งหมดที่คุยกันตอนแรกในค่าฉีกสัญญาไปนิดหน่อยด้วยซ้ำไปค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่63ล้านถูกไหมแต่รวมอะไรอื่นเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่70ล้านอะไรประมาณนี้นะครับผมที่นี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่าตัวเนี่ย 51.1 ล้านนะแต่จ่ายจริงๆทั้งหมดรวมทุกอย่างแล้วรวมค่าเอเย่นรวมอะไรทุกอย่าง 85.5 ล้านปอนด์ก็เรียกได้ว่าสำหรับผมเองเนี่ยถือว่ายังเป็นราคาที่ถูกอยู่ดีนะครับสำหรับตัวของ Erling Haaland แล้วก็ค่าเหนื่อยในตอนแรกเนี่ยมีรายงานกันออกมาว่าอยู่ที่ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ตอนนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะออกมาชัดเจนขึ้นมากแล้วนะครับผมว่าค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ที่สูงของสโมสรนะแต่แบบว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลกว่า 500,000 ปอนด์เยอะมากๆเลยนั่นก็คืออาทิตย์หนึ่งนะครับผมจะได้ 375,000 ปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ16 ล้านบาทนั่นเองนะครับถ้าใครอยากถามว่าทำยังไงดีให้ได้เงินอาทิตย์ละ15 ล้าน16 ล้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าคุณก็ต้องเป็นดาวรุ่งฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกอะครับก็เรียกได้ว่าคงจะมีคนอยากจ่ายเงินให้คุณเนี่ย15 ล้านต่ออาทิตย์นะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ายังมีโบนัสรวมไปอีกนะแต่โบนัสเองเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมานะครับตัวของนักเตะเนี่ยนะครับผมจะย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยในวันที่1กรกฎาคมปีนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าอีกไม่นานก็มาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวของ Erling Haaland เองเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับตั้งแต่มาดอร์ทมุนด์เนี่ยลงไป88นัดยิงไป85ลูกถือว่าคุ้มมากๆเลยนะตั้งแต่ย้ายมาเข้าร่วมทีมเสือเหลืองนะครับผมโบรุเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองครับจากอาร์เบซาบวกนะครับผมก็เรียกได้ว่าย้ายมาตั้งแต่ช่วงมกราปี 2020 เนาะผลงานก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่เรียกได้ว่าก็อาจจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ดูอาจจะเป็นปัญหามาขัดฟอร์มดาวรุ่งคนนี้ได้แต่อย่างไรก็ดีดูระบบแล้วคิดว่าน่าจะเล่นเข้ากับระบบของซิตี้มากๆเลยนะครับก็นี่ก็เป็นการสรุปดีลแล้วกันเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำออกมาเหมือนข่าวมันยังไม่ได้ official ถูกไหมค่าตัวหรือค่าเหนื่อยมันอาจจะยังไม่ได้แบบเป๊ะๆไงอันนี้ก็เลยมาสรุปให้ฟังเพราะว่ามันบังเอิญเลยแบบลงคลิปปุ๊บในวันที่ลงคลิปคือเราอัดก่อนลงคลิปวันหนึ่งแล้วลงคลิปปุ๊บอ้าวมันประกาศวันนั้นเลยก็บังเอิญสุดๆอะจังหวะมันเป๊ะมากๆก็เลยทำใหม่คลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าสรุปแล้วนะครับผมค่าตัวที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยตกลงกันได้คือ51ล้านปอนด์แต่จ่ายจริงๆนะครับผมรวมทุกอย่างค่า add-on อะไรต่างๆแล้วอะแมนซิตี้จะต้องจ่าย 85.5 ล้านค่าเหนื่อยเนี่ยได้ 375,000 นะครับผมต่อสัปดาห์หลักเป็นปอนด์นะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ16ล้านบาทนะครับผมก็เรียกได้ว่านี่ก็จะเป็นดีลของเออร์ลิงฮาลานนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะมีการประกาศอะไรแบบเป็นทางการกันออกมาอีกทีนึงแต่ตอนนี้ก็ประกาศคว้าตัวอะไรกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียกได้ว่า 100% แล้วแหละครับว่าตัวของเออร์ลิงฮาลานเนี่ยน่าจะมาอยู่แมนซิตี้แน่นอนชัวร์ป้าบท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับดีลนี้คิดว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมากันด้านล่างเลยสำหรับผมเองเนี่ยคิดว่าคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นดีลที่ win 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 เลยนะครับผมทุกคนได้ประโยชน์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้หรือตัวของเออร์ลิงฮาลานเองก็ตามก็สุดยอดมากๆเลยนะครับยังไงก็ขอให้เออร์ลิงฮาลานมีอนาคตที่สดใสกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนั่นเองยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ